สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มากิน
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่ะ มื้อนี้อันบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อแม่มอนไปอันน่ะ มาแต่สวนฝนตกก็เลยออกไปเฮ็ดเวียกพี่น้องก็เลยอันสายก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็เลยเฮ็ด
เฟอ
เฟอเฮ็ดมาม่ากินพี่น้องนี่เด้อ
เฟอมา
เฟอมาเฟอมาม่า <laughs> แล้วก็มีอันมีถั่วมาม่าร้านกับมาม่าเบิดทุกคนนะคะ มาม่าเพื่อนๆเบิดสู่ทุกคน FC ทั้งเก่าทั้งใหม่มากินเตี๋ยวกับแม่มอนน้องก้าเด้อค่ะ เตี๋ยวเตี๋ยวอันนี้อันนะใส่ตู้เย็นนะพี่น้องมันหลุดแข็งตีแบบนี้ ป้าตัวอ่ะใส่ไม่ผิด มามามากินกันเลยลูกหลาน FC ทั้งหลายเบิดสู่ทุกคน ร้อนค่อย
ลกปาก ถ้าของหนูมาม่าเสล็จรูปอะนะ
ๆสะเละลูกนั่นแหละมันจะสะเละเลยอีก พูดมันก็เขมร ใส่เขมรก่อน ใส่คนลาว
สงสัยน้องอยากพูดว่า
กินดีลูก
มาม่าสำเร็จรูป
มันถ่ายคลิปอยู่ ทำให้ดี
หนูเปิดรถไฟไปได้เปล่าแม่
ๆอืมอืม อืม เข้ากัน เข้ากัน ไม่เกี่ยวให้ไร ของแม่
อือฮึ สวัสดีต่อแม่แม่ กินน้ำเหรอ มาม่าเกาหลี แล้วพูดว่ามาม่าเกาหลีก็ได้นะแม่ เอาแม่มาก็มาม่าเกาหลีนะแม่
อืม
ก็ธรรมดาธรรมดา
ถั่วก็มันบ่ได้ตำพี่น้องเลย หลายหลายเต็มตู้เย็นลูกสาวเอามาให้ เพิ่นปิดขายหน่วยมันงาม มันงามเพิ่นเลยปิดขายหน่วยอันบ่งามก็
เอามา
เอามาแจกกันกินค่ะ ก็เลย10 โลลูกสาวมาให้ เนี่ยตากับ10 โล เขาเปิ้ลกับ10 โล แม่กับ10 โล เก็บเงินมันงามๆเหมือนคนเสียดาย
จ๋าแม่
เพิ่นก็เลยเก็บเอามาส่งให้แม่
ขี่รถมาจากเขามานี่แล้วแม่
อืม มันเสียดาย บอกคุณพ่อโทษให้แม่ไปเอา ดีกว่าสิมา เพิ่นว่าเพื่อแม่ไปพอดีบ่ได้กินหมักถั่วอันใหม่เพิ่นนะหากระเก็บเพิ่นนะ เก็บไปส่งเขาหน่วยงามๆหน่วยนี้ <laughs> กินไล่เก็บมาให้คนกิน ลูกว่า10เนาะพี่น้อง
มาแล้วลูกจ๋า
10 โลมันก็บ่ได้ขี้ไล่เด้อพี่น้องเวลาขี้ไล่มันขายบ่ได้นะตอนนี้
นี่ดูดิ
บ่ได้ขี้ไล่อ่ะ คนซื้อกับเขากับไปซื้อเนาะ
คนละ
กินกับน้ำจิ้มนี่ ก็จ๋าแม่ ก็เปผิดเปล่าแม่
กินดอก
ป้อนเลยดิ
อืมป้อนนี่เลย กินเองยังจะให้แม่ป้อนอยู่แม่ก็กินหนูก็กิน ต่างคนต่างกินยังให้ป้อนอยู่ดิ
ค่ะ โอ้ หนูก็ต้องไปเที่ยวกับก้อยนะแม่เนาะ ไปหาเขาเมาแม่ไปด้วยปะ เขาเมา
ไปเถอะแม่เดี๋ยวไปอยู่บ้าน
แต่เขาเมา พอเขามา เขาเมาเขาต้องไปนอนนู่นเลยใช่ไหมแม่
อืม
ที่เขาเมามีอะไรบ้างเหรอแม่ มีตู้เย็นด้วยเหรอแม่
อืมมีหลายอย่างเขาจะเมา
อืมโอนกินมีก็มีแล้วนะ
อืม มีหลายอย่าง
ถ้าไปกักตัวที่โรงอะไรวะที่ อันนี้ ที่ไหนวะแม่
กิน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  ไม่ทำหนูกี่ห่อเลยแม่
สอง
ปลาโท
ข้าวหนูอะแม่
สอง
สองหนู โอ้ ของแม่อะกี่ฟอง
สอง
ฮะสองหมดจัง
หมดแล้ว
อ้าว นั่นคือร้านเจจันไง ทำไมแม่ไม่ซื้อโอวัลตินมาด้วยอะแม่ หนูกับพี่ก้าได้ไม่แย่งกันเลยแม่ แบ่งกัน
ทำไมให้ป้อนเนาะ กินเองกับบ่เป็น บ่ทอให้น้อง
แล้วแม่จะยกมือมาป้อนหนูเพื่อ
น้องมานั่นตักกินเองน้องมาเรื่อยนะเอาแต่พูด โอเค
กินน้ำไปแล้วแม่
อืมไปน้ำมันค่ะ
อืม อืม แบ่งกันค่ะ
นั่งดีๆสิคะ พี่น้องว่าเอ้ยหนิงหนิงนั่งไม่ดีเลย
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษพี่น้องหน่อย ขอโทษนะคะ หนูนั่งไม่ดีค่ะ พูดดิ
ขอโทษค่ะหนูนั่งไม่ดี
มาขอโทษแม่ได้ไงขอโทษท่านพี่น้อง
อ่ะก็ไปกินขอโทษพี่น้อง
เออกินขอโทษพี่น้องเลยเหรอ หนูนั่งไม่ดีค่ะ ขอโทษพี่น้องเลยนะคะ มันนั่งไม่ดีเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะแม่ แม่ แม่มีเฮตเตอร์เปล่าแม่
อืม
เหรอ
กินเองกับบุเป็น ไปบีป้อนพี่น้อง
แม่จ๋าอ่ะ นี่สีเหลืองคืออะไรเหรอแม่ ที่ตรงเขาอ่ะมันมีสีเหลือง
ไม่รู้เลย
ก็น้ำกันแม่
บอกว่าน้องหญิงไปกินน้ำดีไหม
น้ำเรียนค่อยกิน อันมันก็ได้อัน 10 นาทีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งเนาะ
แม่ต้องทับโทรศัพท์
สำหรับคลิปนี้กับแม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น้องก้า
ก้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปล่อยให้น้องมิ้งพูด